สวัสดีครับ ผม โอ๊ต พาเที่ยวและ อากินนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ ร้านกาแฟในสวนนะครับ อยู่อำเภอหนองซอจังหวัดอุดรธานี อยู่ทางออก เมืองเลยนะครับ นะครับที่สวน กาแฟนะครับ จุดชมวิว จุดถ่ายรูป ต่างๆนะครับ ต้นมะม่วงกำลังเกิดนะครับ ก็ผล นะครับมีต้นมะม่วงกำลังออกดอกด้วยนะครับ ทางเข้าก็ไม่ใกล้ไกลนะครับขับขึ้นมาเลย ถ้ามาเอาไม่ถูกก็โทรหาเจ้าของร้านก็ได้ครับ นะครับตอนนี้ก็หน่อไม้ก็ กำลังเหี่ยว เฉานะครับ มะม่วงก็กำลังออกดอกนะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไร นะครับ แล้วก็ จุดถ่ายรูป นะครับจุดถ่ายรูปนะครับ นี่เรากำลังออกดอกออกผลมะม่วงไม่รู้พันธุ์อะไร ดอกไม้ ถ้าเป็นดอกไม้พันธุ์ เบญจมาศ หน้าหนาวน่าเหลือ ไม่มากนะครับ นั่นถ้าเป็นดอกอัน แทบจะไม่มีเท่าไหร่ครับ นะครับจะเหลือดอกไม้สีม่วงแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นต้น มะม่วงนะครับไม่รู้พันธุ์อะไรเดี๋ยว ถามเจ้าของร้านนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะนั่งชมวิวบรรยากาศถ่ายรูป นะครับสำหรับคนชอบถ่ายรูป น่าจะมาช่วงเย็นๆนะครับ ถ้ามาช่วงสายๆช่วง 10 โมง 11 โมงจะร้อน แดดร้อนมากครับ บอกเลยนะครับถ้ามาช่วงนี้ผิดหวังเลยครับแล้วก็ ถ้ามาก็น่ามาช่วงหน้าหนาว ช่วงเดือนธันวามกรานะครับ ดอกเบญจมาศกำลังออกดอก ถ้ามาช่วงนี้ก็มีแต่ดอกสีม่วงนะครับ ไม่มีดอกสีม่วงแดดดอกมาช่วงหน้าหนาว ดอกเบญจมาศนะครับจะกำลังออกดอกสวยมากเลย บ่าวก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน ไปที่ไหนก็ อัปเดตอีกทีนึงครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ